เล่น
อีเล่นนะ
หนึ่งหมื่นหกพันกว่าบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวอีเดี๋ยวค่ายมันเนี่ยมาใส่เดียว
อืม
ที่หอน
ดีว่ามีอันค่ายใส่นี่อัน
โอ้ยมาลอดกอดแกะ
ยอมแต่ก็อยู่ให้ใดอ่ะ
วานก็เซ็นอยู่นั่นก่อน
ให้บ้านน้อยบ้านเตาไผ่ผู้เดียว
เออ
ไปเฮ็ดร้านนี่ก็ร้านมาจวดนั่นก็ให้ร้านคนนี้ไปเฮ็ดหันไปปุ๊กมันมีผู้หนา
บ่ปีนี้เนี่ยบ่มีบ้องว้างเลย
แต่ละสี่สิบนะบ่ได้ออมสี่สิบจะแค่ก่อนละห่อคือสี่สิบ
ปุ๋ยนี้นั่น มองไหนเนาะมันเนี่ย
มีบ้องว้างบ่
เอ๊ะเงินเขาเจ้าคืนยังมาฮื้อแล้ว
เงิน
มันมี
เขาโอมให้
เงินไป
มันมีก็อยู่ไกล
เงิน
อะไร
ซะละวะ
ปุ๋ย
นี่แหละปุ๋ยนี่
ปุ๊
ถอน
แหละ
ปุ๊อยู่คนเดียว
ปุ๋ย
เอ้ยคิดออก
อยู่ไหน
สูต้องเต้นนะ
หรือยังเงินคือคืนเขา
ไม่
เกมคนนั้นนะ
บอกคืนให้เจ้าแล้วเขาเอาฟ้าให้เจ้าเบิดเลยนะ
ไม่ค่อยไปใส่อ่ะ
เออส่งไรแต่ละวันเข้าไป
เอ้ย เจ้ายังงงบอกเจ้าบ่ได้ฟ้า
จำแล้วละห้ามกันอันแนว
เฮ็ดนั้นแล้วเขาเฮ็ดแล้วเขาก็
เรีย
ใจ
เฮ็ด
หอนปุ๋ยเนาะ
อยู่ไหนอ่ะ
เออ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 
ไอ้อุ๊บนะ
เออ
ยังไม่ได้มาคัดเซาคนนี้แบบข้อ มาคาใช้ใจจังหน่อยมัน
ก็เท่ากับไรห้าร้อยใช่ไหมนะ
เอ้ย มันเรียกอะไรอันพะเนกเข้าเขี
เออ
เออ
ยกองทุนปุ้ยมาเป็นเงินหัวใด
บ่ฮอดผัดนึง
บอ
บ่ได้เข้าเลยโอมให้เจ้าเบิด
เออ
แล้วเมื่อนั้นนั้นบ่เอาปุ๋ยเบิดละเอาพึ่งเดียวเราเป็นถอนสี่สิบฮะ
เออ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 อัดอิจ๊ะ
เรา เงิน
เพราะว่าเอ้ยบ่เคยฟังหาเราเม่นแล้ว เพราะว่าเขาปาดีแล้วก็ปั๊มมันลีเอ้ยเอาโอมให้เราลดว่าฮะโอมให้เรา เนี่ยตา
เออหาเขาต้องว่าคานั่นที่ไปพุ่งละสิบบาทเขาบอกคากลุ่มมันบอก เนี่ยเออก็เป็นเออมันก็เป็นพวกเออสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเนาะแต่น้องเนาะ
อืมอันเอาเข้ากองทุนนั้น
อืม
ก็อีประมาณนั้น
ยา น้องจะขายเลย
เนี่ยขันเกกระตัง
เอาไว้ให้พักตั้มมากับอันนั้นเนาะ
ให้ให้มันนี้
เลื่อยเลื่อย
เออ
ส่ง
เลื่อยผลให้แต่น้องสองร้อยสี่สิบ
ให้ตั้มเขียอย่ามาให้ตั้มเขียอันนี้นี่เงินหัวอาหารเบิร์พี่ดีกระจายมาห้าร้อยขันเขียก็ต้องเขียของพี่ดีของสั้นน้ำของตะนงน้ำนี่อันนี้เป็นเงินหัว
โอ้จ้ะจ้ะ อืม อืม
สี่ได้ผมอ่ะ
อาหาร
สี่
สี่ร้อยทอนไปหนึ่งร้อยอันนี้เงินหัวอาหาร
จะได้ลงตัวนะ
ผมไม่แต่งเมียนี่ไหมมันให้หน้ามันมีเต้นเมีย
บอเนี่ย ไปหาอาจารย์ก่อนให้ตานองหาไปหาอาจารย์ก่อน
โอ้ยอีผาส้มคนเขานี่ไปห้าหม้อห้า
ได้บีตื้ออาจารย์บีตื้อ
อาจารย์อาจารย์ล่าม
ไปหาอาจารย์ล่าม
เอ้ย
ถ้าอาจารย์
ก่อน
มันจะได้เมีย
ลาม
เพราะว่านะ
บ่
หาน้ำเบยมาห้ามแล้วแม่นได้เลย
แม่นบอก
เออ
โอ้ก็เดือคิวโอ้
เรา เราหาว่าให้ลูกสาวเราหน้าบ่ได้แต่เราเขาเราล่อไปล่อมาเรามาห้ามนั่นเราไปบอกอยู่บ้านนะ
มือออด
ที่ได้ลูกเคยบอกฮันเจ้าได้แน่นอนใจเย็นฮันบ่ถึงเข้ามาแจ้งนะเจ้าว่า
ไปบาทก็ได้เบอร์อยู่
เข้ามาเอาอะ หาน้ำเบยเนาะแต่งไปบางปีใหม่ ที่หาไอ้ไฮมาห้ามอยู่เลย
ลูกซ้ายอันคิว อันนอกอารามป่าป่าเฮ
เนี่ยเขาวัดนั่นเนี่ยเขาบอกอยู่บ้านเนาะ
เอาผู้อื่นเขาสถานอย่างนี้ไล่คนนั้นในเจียงเขาก็มา
เออเออไป
ผมเนี่ยหายหายทหารพี่ได้เมียบ้าง
เอาไหนมาแล้วก็
ได้
ย่างกลับเลย
บ่ได้ฮะ
กลับแล้ว
เอาวันนี้ได้ไปพูดแค่พร้อมกันสองคนนะว่าไปเบิ้งพร้อมกันปันเนี่ย แต่เนาะ สามคนก็ในคิดพอดีว่านะผู้นั้นคือไม่ได้ห้ามื้อย่างมือได้เมียลูกเลย
แม่บวรออมเท่าไหร่คะพี่พัชรี
เอาสองร้อยจ้า
แข็งแรงแข็งแรงพ่อ ปีใหม่แล้วแข็งแรงแข็งแรง
ค่ะแม่บวร
เดี๋ยวแม่จะเอาฝรั่งบอกหน่อย
โอ้ย
มื้อนี้มื้อมื้อนี้อยากอยากแต่ฝรั่งนำกันเบิดเลยเด้
เราแข็งแรงอยู่เฮียกล้ามเราได้อยู่ ไปเอาปลามากินในแค่แล้วบอกว่าปีนี้
บ่ตั้งแต่พูดมาได้ทุกอย่าง
เอาไปเอามากินนะแม่มันเดี๋ยวตายแล้วน้ำแห้งเบิดแล้ววะ
เอ้าไปเอามาสู้กินแม่
<laughs>
บ่ได้ไปเลยตั้งแต่นั้นมาลูก
เอามาขายเขาอยู่บ้านเขาขายจังปลา
ที่แต่คนไหนที่
เออ
เอาปลาขายครับ
ประเด็นเขาคนซุ่ม
เออบ่ได้กินเลยขันตัวบ่มาหา
ตั้งแต่ ตั้งแต่พ่อเขา
โอ
ให้อ่ะ
บอกที่ไหนก็พ่อเขาไปแล้วค่ะ
้
พี่ทอดเท่าไหร่แล้ว
ซ่องมือนั่งเขาบ้านไปละลายจุดเลือดจะมันยัง
แม่เอาปลา
ที่ไปเห็นท่านต้นที่ตมนะต้นอยู่นี่แล้ว
เอาเอาเอานั่งดีๆลูก
เมื่อวานได้ลากไปได้ของเขาจ้ะ
เอ๊ะมึงรู้เข้าไปใจเงินพวกน้องมันหนุ่มมันนี่ยัง
ว่าแห่ได้ตัวเดียวลากกันไม่ไหวแล้ว
ทยอยมาให้เราขนเราขนของพ่อเฝ้าไปซื้อเล็กของพ่อไปเอาโอ๊ย
เฮ้ยดูกลางใจให้เราเราวานเยอะแต่อยู่ฟังเนาะ
เป็นหมื่นหกนี่คือพันหกวะ เบิ่งดีๆนะโบ
นะพี่แป๊บนึงนะคะ
ของพี่โบนี่เยอะนะ
พี่พัชรีนะ
อ๋อ
พี่พัชรี